ที่โรงเรียนผมก็มีการทำคลินิกวิทยาฐานะครับ แล้วก็ให้คุณครูเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันมา มีคือ โรงเรียนเนี่ยตั้งตั้งจุดใหญ่ก่อนก็คือจุด จุดรวมพลหลักก็คือ กลุ่มบริหารงานบุคคล ซึ่งจะดูแลเรื่องวิทยาฐานะ เราก็กระจาย ความรู้ความเข้าใจฮะไปสู่กลุ่มสาระ ในกลุ่มสาระก็จะมี วิทยากรแกนนำครับ ที่จะ
อืม
ช่วย อธิบายเสริมไป เพราะว่า ครูเยอะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะให้แค่กลุ่มงานเดียวฮะไปช่วยคุณครูทุกคนได้ เราก็เลยสร้างตรงนี้มาช่วยกันสะท้อนว่าเอ้ยแผนเป็นยังไง มาคุยกันว่าคลิป เป็นยังไงบ้าง
อืม
ลักษณะของคุณครูการใช้คำพูด การอธิบายเอ้ยคุณครูยังยังถามแบบ do you understand อยู่เลยนะ นักเรียนเข้าใจไหม
อืม
แล้วนักเรียนบอกเข้าใจ กรรมการงงเอ๊ะนักเรียนเข้าใจจริงหรือเปล่า เนี่ยฮะ
<chuckles>
เราก็คุยกันว่าเอ๊ะคุณครูจะต้องถามใหม่นะ คุณครูต้องถามทวนความเข้าใจว่าอ๋อสูตร พีทาโกรัสที่เราใช้ในการคำนวณหาด้านต่างๆของ สามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เราใช้อะไรครับนักเรียนและเพราะอะไร คือเราจะตั้งแบบ how กับ why มากกว่า มากกว่าที่จะถามว่า
อืม
เข้าใจไหมไม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ตรงเนี้ยเราช่วยกันสะท้อนได้
ครับ ครับ ถูกถูก
นะครับอย่างที่
อืม
เป็นไอ้ตรงนี้ก็เป็นตัวชี้วัดการสอนถูกไหมว่าการให้
ครับผมฮะ
อืม
feedback
ใช่ใช่
การตั้งคำถามเนี่ยว่าตั้งคำถามอยู่ในระดับใด
ครับ ครับ
ถ้าถามแค่ what ถามถามแค่ อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคำถามระดับต้น
อ่า
ซึ่งพวกนี้เราก็เรียนถ้าจะถามคำถามระดับสูงก็ต้องถามว่า how ถามว่า why ใช่ไหมถึงจะ
อา
why
ครับ ใช่ครับ
ได้อย่างนั้นครับ
ครับ
อย่างเงี้ยมันต้องให้ feedback กันนะบางทีบางทีใน
ฮะ
ในการที่ อย่างที่อย่างที่โทนี่เล่าเนี่ย อันนี้เป็นปัญหาของโรงเรียนขนาดใหญ่ที่ครูเยอะ
อืม
ครับครับ
ครูเยอะแล้วการดูแลครูนี่แบบโอ้ผอ.ก็ต้องมาเซตระบบว่าจะทำยังไงใช่ไหมครับครูแต่ละหมวดวิชาแต่ละกลุ่มสาระจะช่วยกันยังไง
ฮะ
แต่ถ้าเป็นโรงเรียนประถมโรงเรียนเล็กเนี่ยนะมีครูอยู่ไม่กี่คนเนี่ยผอ.คือพระเอกเลยผอ.คือ
ครับ
อืม
ผู้นำทางวิชาการที่จะแบบชวนครูตั้งวงคุยอะฮะถ้าโดยทั่วไปตอนนี้โรงเรียนโรงเรียนเล็กเนี่ยโรงเรียนประถมเราเนี่ย ครูต่ำสิบก็เยอะนะแล้วก็
อืม
สิบกว่าๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่โรงเรียนเราจะเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยง่ายผอ.ท่าน handle ได้เลยคนเดียว
อืม
กรรมการก็เป็นชุดเดียวได้ซ้ำดูได้ทั้งโรงเรียนใช่ไหม แต่ถ้าเป็นโรงเรียนมัธยมแบบที่ที่โทนี่พูดถึงโรงเรียนตัวเอง
ครับ
อันนี้ผอ.ท่านก็ต้องใช้ทักษะการจัดการแล้วถูกไหมครับกรรมการอาจจะมีกรรมการชุดของ
ฮะ ครับใหญ่ อันนี้อันนี้ในเคสแบบโรงเรียนแบบครูสองร้อยไงฮะท่านก็คือผู้บริหารต้องแบบ
วิชาภาษาประเทศ ใช่ ใช่
manage เยอะมาก
ก็ตั้งกรรมการหลายชุดแล้วก็เป็น
อืม
ฮะใช่ครับ
กรรมการที่เข้าใจในแต่ละกลุ่มสาระเอาพวกพี่ๆรุ่นเก่าอ่ะที่เขาเกษียณไปแล้วยัง
ครับ
active อย่างเงี้ยเข้ามาช่วย
ใช่ครับถูกต้องเลยฮะถูกต้องเลยครับ
เลี้ยงน้องๆอย่างเงี้ย
ครับ